งานมาน้ำหัวเนี่ยมันสิหอดทางดำพอดีครับประมาณสามกิโลครับผมวันนี้
ไม่รู้ว่าจะให้มุดมาทำไม บรรยากาศตอนนี้คือดีมากไม่มีแดดเลย โอ้โอ้โอ้
สวัสดีโจ้แจ๋ววววว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนในรายการ
มดพื้นครับผมแล้วกันมดพื้นครับผม
ได้ชื่อรายการแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่ไหนคะ
ได้ครับ บางโขกเครือครับผม
โอ้ บ้านโคกเครือเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็อยู่ไม่มีอะไรนะคะ
สิไป ตรงหน้าครับ
ไม่มีอะไร <laughs> แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนานะคะ พามาทำอะไรอ่ะ
วันนี้ผมสิพามาสามเขาครับ
สามข่าวสามข่าวคืออหย่าง
คลื่น เขาที่มันห่างแล้วครับผมสิเอาต้นกล้าไปปัก ให้มัน พอดีกันครับผม
โอ
เขาที่มันตายแล้วครั้บนะครับผมเดี๋ยวผมสิ
ไปโลดหมดพื้นชื่อรายการหมดพื้นนะคะ
ครับผม
แล้ว
ก็พูดไปว่าอย่าง
หมดพื้นแปลว่านั่นคือหมดพื้นแปลว่าอะไรเป็นคนตั้ง
แต่ว่าที่สุดครับผม มดพื้นเท่านั้นครับผม
อ๋อ
นะครับผมแต่ว่าที่สุดของที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ขับรถมาทุ่งนาแล้วนะครับ
บรรยาก
จากตกริดครับผม
เอ่อ บรรยากาศตอนนี้คือดีมากไม่มีแดดเลย โอ้โห ไม่จริงอ่ะโอ้
อะไร จับกล้องดีๆหน่อยมันไม่
โอ้ก็ขับดีๆก็คือโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตก เออคือทางไม่นานตอนนี้นะคะ โอ้
โจน้อยกับเฟรมแดงมาแล้วนะครับ
แล้วคือเพราะว่าฝนตกนะคะฝนริน ถนนมันเป็นถนนดินดินธรรมดาเนี่ยค่ะ มันก็เลยเป็นเออเยอะ พาฉันมาทำอะไร เสียงดัง รถฟงไฟฟ้ากันจริง
ฟ้าเคยมาเคยทำไหมเคยทำไหม
ไม่เคยเลย
เคยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่โอ้เออเออแต่ว่าที่บ้านฟ้าก็ทำนานะคะ แต่ว่าฟ้าไม่ค่อยได้ไปทำเท่าไหร่เนาะมีแต่แบบว่า เอ่อที่บ้านไปทำอย่างเงี้ยหรือไม่ก็จ้างคน ฟ้าก็เลยไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ฟ้าที่โจจะพาฟ้ามาทำเขาเรียกว่าอะไรนะ
สามเขา
สามเข่าสามเข่านะคะ
ครับผม
เออ
คล้ายๆดำหน้าแหละครับแต่ว่าไม่ได้ดำมดมด ตะกร้าครับกะแค่แบบ มา
เออ อะ เอ๊ะถึงแล้วนะคะ
แต่ ผมไม่รู้ว่าเพิ่น
เออ นี่นะคะคือบรรยากาศรอบๆ
มา
ไหน
นี่ครับหน้า สมัยตะกี้กะ มาหน้าครับผม มันสิเป็นหน้าของปู่ผมครับเพิ่นสิ เฮ็ดนำกันหมดเลยครับแต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นกะแบ่งกันแล้วครับให้ ป้า ให้อาครับผมอะไร โอ้ย พอเกือบถอดเกือบ เพิ่นสามเขาน่าจะเป็นอันนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นเขาผายครับเพราะว่าผมถามปู่ผมแล้วว่าคือบทอันเพิ่นคือบดำหน้าครับแล้วว่าขี้ข้านครับผมแล้วก็ถ่ายให้มันใหญ่ บ่ดูว่าเขากับหญ้าได้หลายกันนะครับถามใหญ่ก็จ้างรถเกี่ยวมาเกี่ยวท่านก็แล้วครับ ถ้าสมัยตะกี้อ่ะก็โลกกา โลกาแล้วก็ เอากามาดำครับผม เอากามาดำแล้วก็ถ่ายมันเข่ามันใหญ่แล้วก็เกี่ยวครับผมแต่ผมเจ็บท้องมามีกินกัน ชาเขียวมามันเจ็บท้องเลยผม ของน้ำกูมีมาเดี๋ยว ฟ้าไม่ไม่ฟ้าเร็ว วันนี้ใส่วะวันนี้ วันนี้ แต่ปัน อยู่ใส่แล้ววันนี้ อยู่ไหน ได้สามวันละเขาไปที่ ผมไม่รู้ว่าคุณสามให้ไดนะครับเพราะว่าเลี้ยวไปกับคนไผ่เลยครับพี่น้องกันครับติดกัน
รอก่อนสิ
ถ้าคุณก็สิเป็นห่วยครับห่วยมันสิห่วยก็สิ หันยางไปน้ำห่วยเนี่ยมันสิหอดทางดำพอดีครับประมาณสามกิโลครับผม ใส่เกลือแล้วมันยางยางต้องถอดเกลือครับผม ถอดเกลือฟ้าถอดเกลือ นี่นะครับบ่มีบ่บ่อยดำเลยครับมีแต่วานเอาอย่างเดียว
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงที่เพิ่น ทำอะไรนะ สามเข่าสามเข่าสามเข่าแล้วนะคะรถมอเตอร์ไซค์เราจอดอยู่ตรงนู้น ตรงไหนอะตรงนู้นแล้วเราก็เดินมาไกลมากปรากฏว่าเพื่อนทำเสร็จแล้วนะคะ ตัวเองทำอะไร
โย
<laughs> เฮ็ดหยัง
โยโยโย
เยี่ย ถอดรองเท้านะคะเพราะว่าดินหล่มนะคะ อันนี้ก็จะถอดด้วย ไปไป อุ้ย ทุกคนดูมันลมมันลม โอ้ ไหนบอกว่าทางนี้มันดีกว่าทางที่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็น นี่
อย่าไม่เอาไม่เหยียบนะ ไหน
เยอะนี่ครับผม ขี้เกลือครับผมแต่ขี้เกลือเดียมันจะเป็นตัวสีดำขี้เกลือจะเป็นตัวสีแดงครับผม
อย่า คือมันหล่มขนาดไหนน่ะเหรอคะ
ผมมีเสียง
มันหล่มเกือบไปครึ่งขาเนี่ย
เดินมาครับเดินมา ว่าสีมัสอันสามเข่าซอยป้า แต่เพิ่น เป็นสามมาแล้วครับ ได้ยินเสียงเขียดได้ยินเสียงเขียดยังเหลือบ้างหันแต่ว่าผม ยางมาหอดแล้ว
อันอันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือ ให้ที่ดำหน้าครับผมแต่อันนี้คือ
แล้วอันนี้คือ
ให้ที่ผายครับผม
อ๋อ
ถ้าคนดูคนมันอยากได้เขาร้ายกับสีดำครับถ้าคนขี้ข้านผายเอาครับผมได้น้อย
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยนะครับผมถ้าดำนี่ปุ๊บห่อต้องมาเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ ให้ให้รถเกี่ยวก็ได้ให้รถเกี่ยวแล้วเอาไปตากเอามันก็สิหลายกว่ามันก็สิบ่มีหญ้าหญ้าก็สิน้อย
อืม
แต่ว่าผายนี่ก็สิหญ้าก็สิเกิดน้ำเขาก็สิเกิดน้ำบ่รู้ว่าเขากับหญ้าอันใดหลายกว่ากันครับผมเนี่ยครับ
อืม
แต่ผมเลือกเอาแล้วผมก็ เอาผายครับผมผมการเห็ดครับผม
เอา โอ้ยโอ้ยผมเออ
โอเคครับ
โอ้
ขนาดท่านนี่เห็นได้นี่ขนาดมากเลยซื้อได้นี่ ก็จะปีนไปนะครับหรือว่าจะเราจะเดินอ้อมเดินอ้อมมันไกลนะ
เออไปไป
อันนี้ น้ำหมักจักครับ บ้านผมเอิ้นน้ำหมักจักบ้านป้าเอิ้นหยัง
เรียกลวดหนาม
รุ่นน้ำแต่แต่
ใช่ ใช่
มันเจอเอิ้นน้ำหมักจัก
ก็มันคือลวดหนามไง
น้ำหมักจักครับผมแต่ว่า แต่หมักจักเป็นไผผมก็ไม่รู้ครับผมคนอื่นภาคอื่นครับผม อันนี้นี่ครับ
แล้วคือ ยังไง
มันอ่ะอันนี้บ่เอิ้นหนาบ้านเฮ็ดเขาแล้วครับนี่ผมมา
ไปยังไง
ปีนมา ระวังเด้อครับ
เออก็มันมีหนามไง เขาจะไปยังไงล่ะ
เหยียบลวดน้ำก็ได้มันตึงอยู่
มันไปบ่ได้
เหยียบลวดน้ำเอานะ
ลวดหนามในโลกน้ำ
เออ
บ้าตี
เออเหยียบมันหลบเปลี่ยน รอดเอาสันรอดเอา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 
อืม ดีเขาไม่ได้ตัวเล็กขนาดนั้นนะ
กลมมานั่นน่ะ โอ้ยจะบ่เป็นบ่ได้เวียกยิงคือหรอก
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต
เจข้างหลังเขา
ก้มลงอีกเออ ก้มมาเคยเรียนบ่ลูกลงลูกเสียอีหยังนะ อืมได้ได้เห็นบ่น่ะ
พี่จางพี่
ถือถืออ่ะเอ้ยปานนี้คือว่าอยู่เอิ้นอยู่หน้า โอ้ เอาครับสรุปคือ ผมมาผิดหน้าครับ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพาเดินซะแบบลุยซะแบบนะ อุ้ย
ว่าอย่างว่า
เออเยี่ยมนะ
มาผิดหน้าครับ
โอ้
แล้วเหมาแต่
โดนปล่อยก็ แล้วก็คือก็ให้มุดมาอยู่นั่นแหละให้คุมมุดคุมมุดอยู่นั่นแหละแล้วมุดมาถึงปุ๊บไม่มีทางกลับจ้า ก็ต้องตัวเองก็เดินลัดทุ่งข้าวทุ่งนาไปคนอื่นก็ต้องเดินกลับเนี่ยแล้วก็ต้องไปมุดไอ้กำแพงที่มุดมาเมื่อกี้อีกนะก็ต้องมุดกลับอีกเหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะให้มุดมาทำไมเหนื่อยเหนื่อยแล้ววันนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรหรอก ดูดูดูแล้วดูตัวเองอะนู่นนู่น นู่นเดินไปแล้วเนี่ยเดินกลับยังไงทีนี้นะมุดมุดอีกมุดรั้วอีก ไปค่ะเล่น แล้วหนูจะมุดไปยังไงล่ะ มุดกลับอีกเหมือนเดิม ว้ายควายมดแดง เออเออกูว่าแล้วตัวควายมดแดง
หวยมดแดงแปลว่ารังมดบนดิน
โอ้ เดี๋ยวมันขับรถมา แดงก็เหยียบขวยมดแดง ดูเหยียบขวยมันเหยียบขวยมดแดง เหยียบขวยมดแดง
โอ้ยสิครับผมได้
เอา
โอเคครับผมได้เปลี่ยนรถมาแล้วครับน้องชมพู่พิงครับรถเอาผมที่แล้วเอามาเปลี่ยนครับผมเพราะรถอันนั้นเราสิเอาไปใส่ยาครับรถ
เออมดแดง
รถอันซาเล้งขนาดนั้นเราไปเกี่ยวหญ้าครับผม เอาเกือบไว้หน้าแต่แกรถนะ
น้องมดแดงกัดตีน
โอเคครับขึ้นครับเราจะไป ให้ทุ่งหน้าครับที่เป็นน้ำหา ปารานี่ครับผม
มดแดงอันมดแดงมดแดงอันนั้นเนี่ยแดง
เดี๋ยวแล้วเขากลับรถก่อนลงลงลง
มดแดงอัน สีตัวสีแดงแดงอ่ะ
ขับรถ อ้อม ตรงหน้าอยู่ครับเมื่อกี้ นำหา ปารานี่บ่พอ ก็เลยบ่ได้ สามขอยเมืองสำครับ ตอนนี้ก็มานั่ง พักอยู่ครับอยู่ หนองคู่ขาดครับ หนองบ้านผมครับผมแต่ตะกี้มันสิแปลงกว่านี้ครับทุกวันนี้มัน เป็นปลูกต้นไม้หลายครับเอาอีกบ่หรือว่าพอสำนี้ฮะ
เออมดแดงกัดปืนแดงมาแล้ว
วันนี้ก็ไม่ได้สามขอจำครับ มื้อหลังเดี๋ยวก็สิมา หายังเห็ดไหมครับตรงหน้าครับ
โอ้เขารู้แล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คัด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 
เนี่ย อะไร สร้างกูขัดเอียงวันนี้ กูเหลือเงินคัก กูเมื่อยแล้วเนี่ยกูสิพ่อเราเนี่ยฝนตกตกพ่อฝนตกแล้วเนี่ย
เออโอเค
โอเคครับผม พอนุหนามาแล้วครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ